นอนแพริมแม่น้ำแควน้อยกาญจนบุรีที่วังนกแก้วพาร์ควิวรีสอร์ท ต้องบอกเลยนะครับว่าที่นี่เป็นรีสอร์ทยอดฮิตริมแม่น้ำแควน้อยอีกที่หนึ่งเลย ที่หลายคนเนี่ยอยากมาพัก เพราะว่าราคาไม่แพงแถม vibe ดีมาก นี่บรรยากาศร่มรื่น ล้อมรอบไปด้วยธรรมชาติ อากาศเย็นสบายตลอดทั้งวันเหมาะกับการพาเพื่อนพาครอบครัวมาชิลมา refresh ร่างกายชาร์จแบตให้เต็มที่ กับที่นี่เลยครับ วังนกแก้วพาร์ควิวรีสอร์ท ทุกๆคนนะครับใครที่แบบเคยมาเที่ยวไทรโยคนะผมว่าแน่นอนเลยต้องรู้จักที่นี่วังนกแก้ววังนกแก้วเนี่ยครับเปิดมากี่ปีแล้วพี่เมย์
ใช่ค่ะ เปิดมาโดยรวมมากกว่า 20 ปีแล้วค่ะ เริ่มต้นจากห้องพักแพ12 ห้อง
ครับ
ก็คือเป็นเริ่มต้นจุดเล็กๆนะตอนนี้เราก็มีการพัฒนามาเรื่อยๆค่ะ จนปัจจุบันก็มีห้องพัก100กว่าห้องสามารถรองรับลูกค้าได้มากกว่า300ท่าน แล้วก็โซนที่พักเนี่ยค่ะเราก็มีการปรับเปลี่ยนให้เข้ากับยุคสมัยมากขึ้น ก็จะมีเป็นห้องพักโซน private สำหรับลูกค้าส่วนตัวอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีแบบรองรับกลุ่มสัมมนาได้ด้วยค่ะ
อ๋อแสดงว่าเมื่อก่อนอ่ะแบบอาจจะเน้นจำนวนห้องมากกว่าเดิมใช่ไหมอาจจะเน้นจำนวนห้องมากกว่าแต่ว่าตอนนี้คือมีการปรับเปลี่ยนให้เข้ากับยุคเข้ากับสมัย
ใช่ ใช่
คือลูกค้าสมัยเนี้ยคือชอบแบบชอบถ่ายรูปเล่นชอบความเป็นส่วนตัวมากขึ้นเราก็เลยปรับให้มีความเป็นส่วนตัวมากขึ้น
ค่ะ อา ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่ก็ยังสามารถรับลูกค้าได้300ท่านเหมือนเดิม
ใช่ก็ยังมีห้องพักทั้งโซนแพที่เป็น private เป็นแบบส่วนตัวเป็นหลังเดี่ยวแล้วก็มีห้องพักโซนด้านบนที่เป็นตัวอาคารก็สามารถรองรับลูกค้ากลุ่มสัมมนาได้เหมือนกันค่ะ
อืม แล้วกิจกรรมล่ะครับพี่เมย์กิจกรรมที่นี่
กิจกรรมที่นี่ก็คือจะมีกิจกรรมล่องแพกระโดดน้ำลอยคอจะเป็นช่วงเย็นค่ะ
บรรยากาศกำลังดีเนาะแบบ
ใช่
ล่องแพไปดูพระอาทิตย์ตกงี้ไหม
ใช่ค่ะ
ส่วนใหญ่อะครับกลุ่มลูกค้าที่มาพักที่วังนกแก้วเนี่ยเป็นประมาณไหนครับ
ก็จะมีทั้งแบบครอบครัวมีทั้งแบบคู่รักแล้วก็จะมีทั้งกลุ่มสัมมนาเลยค่ะแบบบริษัทอะไรเงี้ยก็สามารถรองรับได้ทั้งหมดค่ะก็มีเข้ามาเรื่อยๆเลย
ก็จะมีห้องสัมมนาด้วยใช่ไหมครับที่นี่
ใช่ค่ะ
โอ้ครบจบในที่เดียวเลย
ใช่
พี่เมย์ว่าลูกค้าที่มาพักที่วังนกแก้วเนี่ยครับจะได้อะไรกลับไปบ้าง
ค่ะ ที่นี่เราค่อนข้างเน้นการบริการแล้วก็ที่พักที่ยังคงความธรรมชาติอยู่ก็คือต้นไม้ล้อมรอบเลยแน่นอนว่ามาพักที่เนี่ยได้ความสะดวกสบายด้วยแล้วก็ได้เสพธรรมชาติอย่างเต็มที่เลยค่ะ
ครับ เรียกได้ว่าได้ใกล้ชิดธรรมชาติ
ใช
ได้พัก่ผ่อนได้สูดโอโซนเต็มที่แน่นอนกับวังนกแก้วใช่ไหม
ใช่เต็มที่แน่นอนค่ะใช่ค่ะ
และห้องที่ผมอยู่ตอนนี้นะครับเป็นห้องที่เรียกได้ว่าใกล้ชิดธรรมชาติมากจนได้ยินเสียงน้ำไหลเลยและ type นี้มีชื่อว่า Pool Villa Raft นี่ตามชื่อเลยอยู่ในแพเข้ามาดูครับทุกคน
ตัวนี้จะเป็นห้องพัก private นะคะ เป็นโซนแพเป็นส่วนตัวเลยสำหรับเข้าพัก2ท่าน
ครับ
โซนนี้ก็สามารถเสริมได้เหมือนกัน แล้วก็ที่สำคัญไฮไลท์เลยคือด้านนอกเลยค่ะ
ครับดังนั้นผมขอในห้องก่อนละกัน
ค่ะ
ผมว่าใครที่ชอบงานไม้อะแต่ว่าเป็นไม้ที่ไม่ได้เก่าเป็นไม้ที่ modern นะผมว่าต้องห้องนี้เลย
ค่ะ
สวยมากสวยมากตอบโจทย์มากแล้วคือด้วยความที่เขาทำมาให้เพดานสูงมากครับผมเพราะฉะนั้นอ่ะเราแทบไม่ต้องเปิดแอร์เปิดพัดลมเลยเนาะ
ใช่ ค่ะก็จะมีความโปร่งโล่งสบายเลยค่ะ
คือเพราะว่า
ไม่ร้อนค่ะ
ใช่ใช่เพราะว่าด้วยสีไม้อ่ะจะค่อนข้างสีเข้มแต่พอทำเพดานที่สูงมากปั๊บทำให้ดูรู้สึกโปร่งโล่งสบายจริงด้วยครับไฮไลท์ของห้องนี้คือโซนด้านนอกใช่ไหมครับพี่เมย์
อือฮึ ค่ะ ด้านนอกเลยค่ะ
และด้านนอกคือไฮไลท์ของห้องนี้เลยเพราะว่า
มีสระว่ายน้ำส่วนตัวด้านหน้าห้องอย่างนี้เลย
ใช่เพราะว่ามีสระว่ายน้ำส่วนตัวด้านหน้าห้องคือเป็นสระว่ายน้ำที่ติดกับแม่น้ำเรียกได้ว่าอยู่บนแม่น้ำเลยแล้วกัน
ใช่ค่ะ
โอ้ บอกเลยว่าประทับใจมากเพราะว่าแบบการได้แช่น้ำเย็นๆแต่เราไม่ต้องเสี่ยงไปแช่น้ำในแม่น้ำเรามีสระว่ายน้ำเราเล่นน้ำได้คือแบบเป็นอะไรที่ดีมากแล้วก็ถ้ามากับเด็กๆลูกๆหลานๆเด็กๆก็เล่นน้ำไปผู้ใหญ่ก็นั่งชิลบนแพเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
คุณเมย์ครับห้อง type นี้อยู่ที่ราคาเท่าไหร่ครับ
โซนนี้จะอยู่ที่ราคา 6,500 บาทค่ะสำหรับเข้าพัก2ท่าน โซนนี้ก็คือจะเหมือนทุกๆโซนเลย
ครับ
มีรวมอาหารเย็นอาหารเช้าแล้วก็กิจกรรมให้เหมือนกัน แต่ที่จะไฮไลท์กว่าโซนอื่นก็คือจะมีอาหารเนี่ยมาเสิร์ฟบริการให้ถึงที่พักทั้งเช้าและเย็นเลยค่ะ
อ๋อเรียกได้ว่าไม่ต้องออกไปไหนเลย
ใช่ บริการให้ถึงที่พักเลยค่ะแล้วก็มีช่วงเข้าพักก็จะมี
ครับ
afternoon tea ให้ด้วยค่ะ
ก็คือมีทั้งอาหารเช้าแล้วก็
อืม
afternoon tea แล้วก็อาหารเย็น
ค่ะ ใช่ค่ะ
หรือว่าถ้าประมาณเย็นๆแล้วใครเบื่อกันอยู่ห้องแล้วอยากไปชิลบ้างก็สามารถล่องแพไปเล่นน้ำได้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คือผมเห็นแว็บแรกผมรู้สึกเหมือนกับว่าเราอยู่บนเรือยอชต์อะเม
ค่ะ
เรือยอชต์ที่อยู่บนแม่น้ำแคว
ตัวนี้ก็คือแบบตั้งใจทำขึ้นมาเพื่อให้ลูกค้าได้แบบว่าเหมือนได้มาพักบ้านตากอากาศของตัวเองเลยค่ะ
ครับคือมันแบบ super luxury ไปแล้ว
อา
ใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
ที่นี่คือรองรับผู้เข้าพักทั้งหมด4ท่านใช่ไหมครับเป็นครอบครัวแล้วก็
ใช่ค่ะ แล้วก็เสริมได้
สามารถเสริมได้อีก2ท่าน
ใช่ค่ะ
ราคาที่
24,900 บาทค่ะ
แล้วถ้าเสริมเพิ่มคนละเท่าไหร่ครับ
2,500 บาทค่ะต่อท่าน
ก็คือรวมถึงอาหารเช้าอาหารเย็นแล้วก็บ่ริการล่องแพ
ใช ใช่ค่ะก็คือรวมเรียบร้อยเลยแล้วก็จะมี butler คอยให้บริการ24ชั่วโมงเลยค่ะสำหรับห้องพักโซนนี้
คือกิ้งกังได้ตลอดใช่ไหมครับคือเขาจะอยู่
ใช่ได้ตลอดเวลาเลย
ในบริเวณนี้ใกล้ๆเราสามารถเรียกได้ตลอดเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
ที่นี่มี afternoon tea ไหมครับ
รวมให้เรียบร้อยค่ะมีมินิบาร์ afternoon tea แล้วก็รวมไวน์ให้ด้วยค่ะ
รวมไวน์ด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ไวน์กี่ขวด
1ขวดค่ะ
ไม่คือที่ต้องถามว่ากี่ขวดเพราะว่าบางทีจะได้รู้ว่ามีกี่ขวดไงคนท่านผู้ชมจะได้สำรองเข้ามาก่อนได้
อา ค่ะ
แต่ที่นี่เขามี butler คือเราสามารถสั่งอาหารได้ตลอด
ใช่
ใช่ไหมครับอยากทานอะไรก็สั่ง butler ได้
ใช่ค่ะสามารถสั่งสามารถเรียกใช้ได้ตลอดเวลาเลยค่ะ
butler กี่คนเอ่ย
1ท่านค่ะ
หนึ่งท่านถ้วนนะครับผมที่นี่มีกี่ห้องนอนครับ
ใช่ 2ห้องนอนค่ะ
สองห้องนอนเป็นห้องนอนใหญ่สองห้องนอนเลยแล้วห้องน้ำล่ะครับ
ใช่ค่ะ ห้องนอนใหญ่ใช่ค่ะ ห้องน้ำก็จะมีส่วนตัวในแต่ละห้องแล้วก็มีห้องน้ำด้านนอกด้วยค่ะ
อ๋อที่นี่คือเป็นสองชั้นถูกไหมเป็นวิลล่าสองชั้น
ใช่ ใช่ค่ะเป็น 2ชั้นค่ะ
ห้องนอนคืออยู่ด้านล่างกับด้านบนเหรอครับ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
อย่างละห้องเนาะ
ใช่ค่ะ ห้องนี้ก็จะเป็น room type ที่มีสระว่ายน้ำหน้าห้องอย่างงี้เลยนะคะก็คือจะเป็นห้องพักสำหรับ2ท่าน
ครับผม อื
มีสระว่ายน้ำด้านหน้าห้องอย่างงี้เลยค่ะแล้วก็เปิดออกไปก็จะมองเห็นวิวแม่น้ำสวยๆดังนี้เลย
ม บรรยากาศดีมากก็คือแบบ ด้านหน้าเป็นสระว่ายน้ำก็จริงแต่มีที่กั้นให้นะครับเพื่อความเป็นส่วนตัว
ใช่ค่ะ จะเป็นสระว่ายน้ำยาวเลยค่ะ
คือถ้า อ๋อคือถ้าเรานั่งจากในห้องอ่ะเราสามารถคือเราไม่ต้องเปิดม่านเลยอ่ะเพราะว่าไม่มีใครมองเห็นเราแน่นอนใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่เปิดออกไปก็คือจะเห็นวิวธรรมชาติแบบนี้เลยค่ะ
อืมนี่คือเตียงขนาด6 ฟุตไหมพี่เมย์
ใช่ค่ะขนาด6 ฟุตสำหรับพัก2ท่านค่ะ
ใช่ไหมครับ เราสามารถเสริมที่นอนได้ไหม
สามารถเสริมเพิ่มได้อีก1ท่านค่ะใช่ สูงสุดห้องนี้ก็คือสามารถพักได้3ท่านค่ะ ห้อง
ราคาเท่าไหร่ครับห้องนี้
ห้องนี้จะอยู่ที่4,500บาทค่ะก็คือในห้องก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบถ้วนเลยค่ะ
ครับผมมีทั้ง
แอร์ทีวีตู้เย็นมินิบาร์เครื่องทำน้ำอุ่นครบถ้วนเลย
ราคานี้คือรวมอาหารเช้าด้วยถูกไหมครับ
ใช่ค่ะราคาที่พักตรงนี้ก็คือจะรวมอาหารเย็นอาหารเช้าแล้วก็พร้อมกิจกรรมล่องแพให้เรียบร้อยเลยค่ะ
เดี๋ยวนะครับมีอาหารเย็นด้วยเหรอ
ใช่ก็คือเข้าพักที่นี่ก็คือครบจบไม่ต้องออกไปไหนแล้วค่ะ
อาหารเย็นจะเป็นบุฟเฟ่ต์หรือว่าเป็น
บุฟเฟต์ค่ะทั้งเช้าและเย็นเลย
โอ้ดีจัง
ค่ะ
คือทุกคนครับน้อยโรงแรมมากนะที่จะมีอาหารเย็นด้วยแล้วก็อาหารเช้าด้วยปกติจะมีแค่อาหารเช้าที่ผมเคยเห็นนะ
ใช่ที่นี่ก็คือรวมทั้งเย็นและเช้าแล้วก็กิจกรรมให้ครบเรียบร้อยเลยค่ะเข้าพักก็คือเหมือนมาพักอย่างเดียวเลยไม่ต้องออกไปไหนแล้วค่ะ
เรียกได้ว่าไม่ต้องคิดเลยว่าจะทานอะไรว่าแบบจะสั่งอะไรมาทานหรือจะออกไปกินที่ไหนดีเข้ามาที่นี่นะครับสมมุติว่าเช็คอิน3คืนแล้วกัน
ใช่เตรียมให้เรียบร้อย อะฮะ
เข้ามาวันจันทร์ออกทีวันพฤหัสเลยอยู่ในนี้ได้สบายใจเลย
ค่ะ ใช่ อาหารเตรียมให้ครบทุกมื้อทั้งเช้าและเย็นเลยค่ะ
และทั้งหมดนี้คือ Deluxe Pool Access วังนกแก้วพาร์ควิวรีสอร์ทไทรโยคกาญจนบุรี